อะไรก็ได้
มะพร้าวลุง
อ่ะดูเลยตักนี้ได้
เคยทำมะเอา เอาเลยร่วงร่วงเลย ก่อน เคยทำ ยำมะม่วงกิน กับปลาลงมาแล้วโอ้ยร่วงเลยไอ้ลุงปล่อยมันไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบ
โอ้ยเอาหมด ยิบทิ้งนี่
ปล่อยมันก่อน มันร่วง
คำโตๆทุกคน
จำทับมาเปล่าแหละ
เดี๋ยวมาติดตามคลิปเป็นข่าวมีภาพ
อือหื อใครวะเนี่ย
ตอนที่ รถกระบะคันหนึ่งนะพยายามที่จะขับ
ไอ้รวย ออกไปมึงนะ
ตกใจเราก็นึกว่าเราอะไร
ในจังหวะนั้นเองนะ
ไป
รถไฟเนี่ยวิ่งมาพอดีนะ
ผักอร่อย
มีเหตุการณ์ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
ถ้าฟักทองก็อร่อยนะ
เนี่ยกินคน
นี่ฮะ รถเข้าไปเนี่ย
พูดชักจูงอะไรไม่เอาทางนั้นสักอย่าง
เป็นยังไงบ้างช่วงกลับมา
อร่อยคน
เออว่ะ พอมันเริ่มแก่ มันมีกลิ่นจริงๆอะ
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่ามีกลิ่นแบบ รุนแรงเลย
ก็กินได้
สวัสดีค่ะทุกคน
ร้อน
มากินป่นปลาทูกัน
ทานข้าวด้วยกันค่ะ
ผมเนี่ยแหละครับโปรดิวเซอร์คนใหม่
ๆโคนมันกินได้เปล่า ได้น่าจะกินได้
เอาแต่ใบมันดิแบบ
ต้องลองดูว่ามันกินได้ป่ะ
เอาใบมันไม่ต้องเอาก้าน
โต โชค
ที่ก็เคี้ยวไม่ออกแล้วยังมาบน
ว่าจะไปเป็นโชคโซคูเซ็กผลิตโชคไม่สิสิงโตนำโชค
พูดไม่ฟัง
ท้องเสียงว่าเป็น
กินกับมะม่วงอร่อย
สิงโตนำโชคแล้วเรื่องนี้มันใช้เวลานานไปไหม
ไม่เอาจะไม่เอา ไม่เชื่อเป็นเลน อร่อยหนูเคยกินแต่ว่ามันเคี้ยวไม่ออกแต่ไม่ก่อนคบ
หวานบาง
พวกเราสามคนพร้อมแล้ว
เราเลย ไม่เอาฟันไม่มี
มาเจอกันในซ่อมไรเดอร์ซีซั่น
ๆหวานบาง
ข้างๆไม่มีฟันเลย
ไม่พูดไม่ร้องเลย
อยากอยู่เฉย
เขามีโทษแบบเขาจะสั่งกาแฟอย่างเงี้ยเขาก็จะพิมพ์ไลน์ผมว่าแบบทานกาแฟบ้างอะไรเงี้ยอยู่บ้านเดียวกันแต่อยู่คนละห้องก็เราต้องเดินดูเปิดประตู
ๆไม่เหมือนเลย
เขาจะชอบดูหนังจีนมันเป็นภาคไทย เขาไปขอลูกมาครับ โดนทีมงานแกล้งนะครับ
ผักปลูกเอง
เคยเจอผี เขาก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา
สวัสดีห้าท่านนะคะ
เฮ้ยเราไม่ใช่
สวัสดีค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะ
นอนโชว์หนึ่งที ไม่ตื่น
จะเริ่มหิวแล้วนะ
ไม่สำเร็จไงครับ
ฮะ
จะเริ่มหิวแล้ว
อะไรหุ่นเออกากหมูอะเออนานแล้วอะ
เนี่ย กินหมดเลยถุงเดียว
เหลือแค่นี้เหรอ
มีหลายวัน
เริ่มไม่อร่อยแล้วหมดแล้ว
มีหลายวัน
เริ่มไม่อร่อยแล้ว เริ่มจะไม่กรอบแล้ว
ซองไรเดอร์ซีซั่นเนี้ย
ผมไม่ใหญ่ถุงยังไม่ได้มากินเลย
มันเหลือแค่สอง
แต่ถ้าเราไม่เปิดลมไม่เข้าไม่เป็นไรนะนานเวลาดำ
เอาอยู่ว่า แต่จริงๆซีซั่นเนี้ยเอาเรื่องเลยนะ
นั่นต้นเล็กกว่า
แล้วก็มี
เอามาเลย
นี้
3
แม่
เดิม
แม่เปิดแล้วถุงนั้นนะเปิดก่อนนี้ด้วย
อ้าว
ยังไม่ได้
เนาะ
อืม
เหมือนจำได้ว่ากินแล้วอ่ะ
มีสองถุง
อืม
อืมยังไม่มีหลอดเปิดที่เห็นไหมน่ะ
อืมแม่ใหญ่ให้มาสองถุง เอามา
เอาข้าวไหม
อืม
อร่อย
เอา
เอามานั่งใกล้ๆเวลาเช็ดต้องค่อยเดียวค่อยนั่น
ขณะนี้ 7:46 กลับมาติดตามนี่เป็นข่าว
เอาก้านมาดิ ก้านอร่อยนะ
แรกนะเหตุเกิดที่จังหวัด
เออเนี่ยเมื่อกี้น้ากินแม่ก็มาให้กิน
สงขลาเมื่อมีรถกระบะส่งแก๊สคันหนึ่งนะครับกำลังขับ
เราถุงช่างไปแล้ว
เลือกกินไอ้ก้านที่มันอ่อนๆอ่ะ
มา ไฟ
อืม
อันนี้อ่อน
แล้วก็นะครับเป็นจังหวะที่รถไฟเนี่ยวิ่งมาพอดีฮะ
เฮ้ย ปลูกได้เรื่องอ่ะ
ลักษณะเหมือนเป็นแบบ ทางรถไฟ เหมือนทางแบบเป็นทางลัดทางแต่ว่าไม่มีทางกั้นนะ
สวัสดี 16ท่านนะคะ
ทีนี้เนี่ยรถกระบะเนี่ยติดฮะ
นี่คือกวางตุ้งแตกยอดนะ
ถูกชนนะโดนชนนะคือขับไปต่อไม่ได้เนี่ยติดอยู่ตรงทางรถไฟนี่นะ
อร่อยมาก
กำลังข้ามเนี่ยรางรถไฟเนี่ยนะ ถูกชนจนโอ้โหอย่างแรงเนี่ยจนกระทั่งเนี่ยกระเด็นเลยนะ จุดเกิดเหตุคือทางข้ามทางรถไฟบ้านบางควายหมู่ 7ตำบลทุ่งสมออำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับชาวบ้านได้ยินเสียงนะก็มาช่วยเหลือนะ
อืม
กระบะเนี่ยถูกชนจนกระเด็นตกไปที่ป่าข้างทาง นะกระเด็นไปไกล100 เมตรสภาพเนี่ยพังเสียหายครับ ส่วนภายในรถนะครับ
ลืมเก้าอี้มา
ภายในรถนี่นะ ผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับเสียชีวิตนะชื่อว่านายธีร
ชนเลยนี่ เอาเก้าอี้คีริค่ามานั่ง
อืม
ศักดิ์อายุ 30 ปี
มันจะได้ไม่ต้อง
ส่วนคนขับได้รับบาดเจ็บ
แล้วตัวนั้นไม่ได้ไว้ใต้บ้านป่ะ
นะ คนขับเนี่ยชื่อนายพานุอายุ 26 ปีได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ตัวนี้ล้างเมื่อวาน
นี่มันสูง ตรงนี้คนละตัว
เนี่ยเขามีป้ายเตือนอยู่นะบอกให้หยุด
ที่ล้างเมื่อวานมันตัวนู้น
ทางรถไฟ หยุดดูรถไฟ
อ๋อนี่คนละตัวกันเหรอ
มันซ้อนอยู่
นะครับ เนี่ยสภาพรถนะฮะ
ที่เรานั่งรีดผ้า
ชาวบ้านบอกว่ารถกระบะคันนี้มักจะเข้ามาเก็บเงินกู้รายวัน
อ๋อ
ก็คือเป็น
จอมทัพไม่เข้ามาเลย
ไม่เห็นนะ
เจ้าหน้าที่เก็บเงินกู้เนี่ย
แหมเพิ่มเพอแต่ลูกชายนะ
เออไม่ธรรมดาเห็นเขาไลฟ์ให้
แล้วก็ขับผ่านเส้นนี้ทุกวัน
เม
ธรรมื่ดาเขาก็
อเช้าเจออีนั่น
ที่แปะดอกเบี้ยน่าจะติดตัวราง
อยู่ที่ช่องป้าลำหับ
เนี่ยจังหวะที่ชะงักอยู่เนี่ย
นะ
ป้าแกก็พูดนิ่มนิ่มเนาะ
คือถ้าเกิด ขับต่อไปชนแน่แต่มาหยุดตรงเนี้ย
พอรู้ว่าเขาทำอะไรเป็นอะไร
นะมาหยุดตรงเนี้ย แล้วรถไฟมาพอดีนะ
พูดนิ่มนิ่มยังไม่รู้สันดานคนซะแล้ว
ชนเข้าจังๆเลยนะฮะเนี่ยมาชะงักอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> โอ้ยสวัสดีนะคะ 15 ท่าน
ตายหนึ่ง เจ็บหนึ่ง
ทานข้าวด้วยกันค่ะ
คนนั่งข้างคนขับตายอ่ะ นี่นะครับ
ส่วนที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเมื่อวานนี้ก็เป็นนาทีชีวิตเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มคนขับรถเก๋งไปด้วยความเร็ว
หารู้ไหม
ไปพุ่งชนรถกระบะที่จอดอยู่หน้าห้องแถวอย่างแรงเลยนะครับทีนี้เขาบอกว่าแรงของรถนั่นแหละก็ทำให้แม่บ้านที่ยืนอยู่หลังกระบะนี่นะฮะถูกชนพอถูกชนปั๊บเนี่ยถูกอัดก๊อปปี้และก็ร่างของแม่ค้าเนี่ยไปอยู่ที่ใต้ท้องรถ
เออต้องอะไรอะไร อืม
บาดเจ็บสาหัสเลยเอาดูนะครับภาพนี้นะครับตำรวจที่คาดว่าคนขับเนี่ยน่าจะมีอาการป่วยกำเริบหรือเปล่าไม่ทราบคุณผู้ชมนะ โอ้ยนี่อย่างแรงเลย นี่อย่างแรงเลยนะ คือเนี่ยภาพในจุดแรกเนี่ยบันทึกภาพนาทีระทึกไว้ได้อย่างชัดเจนเลย
อืม
เริ่มจากมีกระบะตู้ทึบจอดอยู่หน้าห้องแถว
แม่ต้องกินอันนั้นนะ
และก็มี
อะไร
ทอง
ผู้คนกำลังทำ
อะไร
กินต้นด้วยนะไม่ใช่กินฟักทอง
กับข้าวกันอยู่ แล้วก็จากนั้นก็มีกระบะอีกคันเข้ามาจอดต่อท้าย
เออพูดถึงฟักทอง
โดยมีนางสาวเดือนเพ็ญ
ก็ลืม
อืม
อายุ 57 ปีเนี่ยเปิดประตูลงมาจากรถแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบของที่ท้ายกระบะทันใดนั้นเองเนี่ยนะฮะมีรถเก๋งสีขาวเนี่ยก็วิ่งมาด้วยความเร็วสูงเช่นเดียวกัน
ทุกคน มา
เสียหลักพุ่งชนท้ายกระบะตู้ทึบเข้าอย่างแรงเลย
อาปากตั้ง ใครล่ะ
จนรถกระบะตู้ทึบเนี่ย
ยายไทยสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้า
กระบะที่จอดอยู่นะครับทำให้เนี่ยร่างของนางสาวเดือนเพ็ญถูกชน
สวัสดีค่ะเช้านี้ได้อะไรกินยาย
แล้วก็ร่างเนี่ยฮะถูกทับ เข้าไปอยู่ที่ใต้ท้องรถเนี่ยติดอยู่ข้างในรถเลยนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสายๆ
ทานข้าวด้วยกันค่ะยาย
นะฮะวันที่ 18 ที่ผ่านมาที่ริมถนนเลียบทางรถไฟอำเภอบางปะกงชลบุรีฮะเนี่ยตำรวจและก็หน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบนะฮะพบรถเสียหายเบื้องต้นมี3คันเนี่ยเขาก็เลยงัดรถนำร่าง
ถ้าให้เรา
ตาปลูกเอง
เอาช้อนส้อมมานั่งกินข้าวช้อนสั้นอ่ะกินไม่ได้เลย
ออกมาจากใต้ซากรถ สภาพขาหักทั้งสองข้างเลยแล้วก็ศีรษะก็มีบาดแผลส่วนคนขับรถเก๋งเป็นผู้ชาย
นี่ต้องกินตอนยาวมันบ้าง เราจะกินตอนสั้น
ผักกวางตุ้ง
วัย 28 ปีที่พุ่งไปชนเนี่ยนะ
มันชื่อกวางตุ้งแตกยอด
นอนหมดสติอยู่
พี่โยเขากิน
ยาย
มี
ช้อนสั้น
กิน
รอย
คนกินช้อนยาวไม่ได้ก็
สดอร่อยมาก
ที่หัวด้วยเนี่ยฮะเขาก็รีบนำรถผู้
เรากินช้อน
นี่
โดยสาร
สั้น
ยงทานอร่อย
บ้าน
ปากคนไม่ติด
นายทัพสารเจ้าของรถกระบะตู้ทึบเล่าว่าวันที่เกิดเหตุเป็นวันหยุด
เขาเคี้ยวข้าวไว
เขาก็เลยรวมตัวทำกับข้าวกันจะ
อืม
อืม
กินกันจู่ๆก็มีรถเก๋งพุ่งมานะฮะมาชนรถสองคันที่จอดอยู่นะหากไม่มีรถจอดขวางอยู่เนี่ยนะ
ตอนข้างหน้าไม่มีแล้วพี่โยง
อืมเดี๋ยวไม่ออก
รถเก๋งคงพุ่งชนคนที่ทำกับข้าวอยู่เนี่ยน่าจะเกิดความสูญเสียมากกว่า
ก็รู้ไม่ออกจะกินแคบหมู
อืมถึง
นี้
เดี๋ยวมันโดน
จะยาก
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยอาจจะหลับในหรือโรคกำเริบมาพอดีระหว่างขับรถไปอย่างนั้นเถอะนะครับและก็สุดท้ายเนี่ยฮะก็
ฟัน
สวัสดี 13 ท่านนะคะ
ถือว่าเนี่ยควบคุมไม่ได้นะครับเพราะว่าจากร่องรอยเนี่ยเห็นคนขับ
ยายได้อะไรกินคะยาย
อาจจะศีรษะมาอาจจะกำเริบมาขณะขับรถว่าอย่างนั้น เดี๋ยวจะหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปนะครับ
มาที่ระทึกค่ะคุณผู้ชมคะก็ทางพลเมืองดีที่ร่วมทางไปกับรถพ่วง 18 ล้อคันนี้นะคะเห็นขับส่ายไปส่ายมาเขาก็เลย
หนูพาบ้านนอกเวลาบิณฑบาตเดินไกลไป
อืม
บีบแตรเผื่อว่าคนขับหลับในหรือยังไงปรากฏพอบีบแตรปุ๊บเร่งเครื่องเลยค่ะ
แล้วพวกเราก็ใช้ซาเล้ง
รถพ่วงเร่งเครื่อง
อืม
ใช้ต้มล้อเครื่อง
ลักษณะแบบซิ่งเลยจากตอนแรก ขับเป็นเลนซ้าย
ไปจำบ้านนี้
ก็จำเลย
ขวาซ้ายขวากลายเป็นขับซิ่งเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นไปเกิด
ที่ไกลๆนะ
ก็มีคนขับให้
อุบัติเหตุชนวินาศสันตโลเลยคุณผู้ชมคะนี่
ก็พาอะไรครับ
เนาะ
คนที่เขาขับตามหลังเนี่ย
ที่ไกลอะ
เขาเห็นว่าพฤติกรรมเนี่ยคนขับรถเนี่ยผิดปกติแล้วน่าจะเป็นอันตรายและสุดท้ายเนี่ย
แล้วพอเขามาเนี่ยมาป้าคำดำอะต้นป้างอะ
จะเบียดเข้ากับรถ SUV
อืม
อ้อมมาทางนู้นนะ
คันนี้ค่ะหลังจากนั้นอาจจะเบียดขวา เนี่ย
แล้วว่าดอนกลุ่มติดว่ะ
รถบรรทุกรถบรรทุกรถบรรทุกน่าจะเกือบโดนอ่ะไม่โดนไม่โดนขวาซ้ายขวาซ้ายอยู่อย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายอยู่อย่างนี้
แล้วเดินนี่คุ้มทิพย์ลงมาทำนาเดินเดินคุ้มทิพย์เดิน ไม่เดินคุ้มทิพย์หรอกไม่ค่อยเต้นเพราะเราไม่ได้ไปทางนู้น
คันนี้ค่ะเขาก็เลยบีบแตร แล้วหลังจากนั้นค่ะออกไปนอกทางคู่ขนานแล้ววิ่งไปทางโน้นเลาะซ้ายแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ พวกตาตื่นกันดึก
เลาะซ้ายไปแล้วและยังเร็วอยู่เลย
ตีสี่ก็ตื่นแล้วโดยเฉพาะตาเนี่ยตีสองก็ตื่นแล้ว
แล้วเบียดอีกพยายามออกไปขวาเบียดขวาเบียดขวาเบียดขวาไม่เข้าไม่เข้าเสร็จแต่อยู่เลนตัวเองต่อไป
อืมยายกินตอนสาย
มันดูเป็นการขับรถที่ประมาทหวาดเสียวอย่างมาก และตัดขวาเข้ามาแบบนี้รถคันข้างหน้า
ยังไม่ได้ทำกับข้าว
เออ
คันเล็กแบบนี้ลุ้นเลยด้านขวาชนกับรถอีกฝั่งหนึ่งและสุดท้ายตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
หน้าท้องอิ่ม ยายยังไม่ได้ทำกับข้าว
ยายก็ทำแต่ยายก็กิน
ชนควันหลง
มะม่วงเราก็ไม่
สาย
barrier แตกรถตะแคงข้าง
รู้ ไม่ทำแต่เขาเดินไปล้าง
ล้อรถหล่นกระจายเสียหายหนักมากรถติดยาว2 ชั่วโมง ดูเอาแล้วกันคุณผู้ชม
ยากินไปแล้ว
ได้เมนูหรือยังอะคะยาย
รถคันที่ต้นมาก็คือจอดภาพมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ
วินาศสันตโล
ก็แบบ ใช่พังเสียหายหมดเลย นี่ค่ะของที่เขาบรรทุกมานะ บนถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่16ก่อนจะเสียหลักไปชนกับ barrier แล้วก็กลายเป็นเหตุแบบนี้นะคะ ช่วง 3 ทุ่ม 18 นาทีที่ผ่านมาค่ะที่เกิดเหตุนะเขาบอกว่าเจ้าของคลิปเนี่ยพยายามจะบีบแตรเตือนแล้วแต่ปรากฏกลายเป็นเร่งเครื่องหนีแล้วก็ชนซะพังพินาศขนาดนี้โชคดีจุดนี้เนี่ยเป็นช่วงก่อสร้างที่คนงานเขาเปลี่ยนกะพอดีไม่อย่างนั้นเนี่ยคงต้องมีคนตายอะค่ะแต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอันตรายนอกจากคนขับรถนะคะ ซึ่งคนขับรถเนี่ยก็ปฏิเสธแหละ
ยายตาเอา FC ไปหานะ FC ฝีมือแม่
รุ่งอรุณ อายุ 46 ปีไปซ่อมรถที่ปั๊มน้ำมันห่างไป1 กิโลเมตรแต่สภาพก็คือไปได้แค่นั้นตำรวจจับได้ค่ะเมาค่ะเขาบอกว่าเขา
อันนี้คือมะม่วง
ซด 40 ดีกรีมา1ขวด
อือหือ
แล้วก็มาขับรถ
หนึ่งขวด
นี่ค่ะสาเหตุเมาแล้วขับนั่นเอง 40 ดีกรีนี่เหล้าขาวใช่ไหมคะ
เหล้าขาว
เขาซัดเป็นขวดเลยนะ แล้วก็มาขับรถนะคะเขาบอกเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าก่อนหน้านี้เคยเฉี่ยวชนแท็กซี่มา ทีนี้แล้วก็หนีมาแล้วก็เนี่ยมาเกิดเหตุแบบนี้ตรงถนนเส้นนี้นะคะแล้วพอไปตรวจสอบประวัติพบว่าเพิ่งพ้นโทษคดีเมาแล้วขับถูกจำคุกไปนะคะ
อืม
เพิ่งพ้นโทษมาแล้วมาก่อเหตุซ้ำอีกด้วย 40 ดีกรี1ขวด
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
กินเพื่อด้วยนะ
ส่วนเหตุการณ์นี้ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองฝนตกถนนลื่นมีรถกระบะเสียหลักนะครับปีนขึ้นเกาะกลางถนนแล้วก็ข้ามไปชนกับ รถอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
อืม ตาแนะนำ
ปรากฏว่าเนี่ยนะฮะ
ไปหามาปลูกยาย
จังหวะนี้เป็นมากับรถที่สวนมานะครับ
มันชื่อกวางตุ้ง พันธุ์แตกยอด
มีรถเก๋งแล้วก็มีรถกระบะ
กินเหมือนผักสลัด
ฝนตกถนนลื่น
รสชาติหวานกรอบอร่อย
กระบะขาวนี่หมุนเลยนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยชนไปรถเก๋งนะฮะ
เด็ดเด็ดเอายายเด็ดใบอ่ะ พอมันโตเราก็เด็ดใบมากิน
มีคนเจ็บเป็น ผู้หญิงชื่อนางสาวกลิ่นสุคนอายุ30
บอกยาย
ปีเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ ส่วนรถคันต้นเหตุที่เป็นกระบะขาวเนี่ย คนในรถไม่ได้รับบาดเจ็บนะแล้วก็มี อีกคันหนึ่งที่เป็นรถกระบะ
มีธุระไปเที่ยวบ้านไหนก็ไปนะยายนะ
ที่มีลูก
ไม่
ก็ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าในรถเก๋งเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ต้องเฝ้าตานะขอบคุณมากแล้วแค่นี้ที่มา
1 คนนะเหตุการณ์นี้
นั่นเปิดมาอีก
อ่า
ที่เกิดเหตุนะฮะก็อยู่ที่ถนนสาย
แล้ว
3013 ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเมื่อวานนี้ประมาณบ่าย 3นะครับ
ไปเด็กดื้อ
ภายหลังทางตำรวจก็นำตัวคนขับกระบะขาวนะฮะคันต้นเหตุเนี่ยไปสอบสวนเพื่อ
อร่อยมาก
รวยไปได้วะรวย
ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายกันต่อไปนะครับ
เดี๋ยวจะไปหากินบ้าง
ตกถนนลื่น
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไปตัวเลย
ส่วนที่ปทุมธานีมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์
อืม กรอบกรอบ
มอเตอร์ไซค์ที่ถูกชนเป็นไรเดอร์อายุ 62 ปีถูกอีกคันที่วิ่งชนเลย
อะไรอีกล่ะ
แต่สาเหตุสำคัญชนแล้วหนี
ไม่มีประตูลูก
มีอะไรให้เธอกินล่ะ
ยังไม่พอนะสินค้าที่บรรทุกเอาไปส่งเนี่ยฮะเสียหายหมดเลย
ฮะ
กล้วยบดชีเนี่ย
นี่ กล้องหน้ารถจับภาพขณะที่ช่วงรถติด
ลืมกล้วยบดชีเนี่ย
จังหวะนี้นะครับคู่กรณีกับผู้บาดเจ็บชนเข้าไปปักเข้าให้นี่มีรถกระบะนั้นก็เกือบจะถูกชนด้วย
กินต้มแล้วมา อิ่ม
นี่นะฮะทีนี้เขาก็บอกว่านี่นะฮะ
ขึ้นไปชีคนละถ้วยหลวง
รถมอเตอร์ไซค์คันที่มาชนท้ายของไรเดอร์ล้มลง
ไม่ไหวอิ่ม
เราก็ลืมมากินขนมกล้วย
คู่กรณีก็ขี่รถหลบหนีไปไม่ลงมาดูเลยเหตุเกิดที่ถนนรังสิตนครนายกขาออก
อิ่มไม่ไหว ไม่มีอะไร
เดี๋ยวจะถูกตีนะจ๊ะ
หน้าวัดพระราม 3 ธัญบุรีวันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับผู้เสียหายคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายวีระชัยธันวานนท์อายุ 62 ปีเป็นไรเดอร์ฮะ
อ๋อ
นี่นะครับบอกว่าหลังจากที่ ปลดเกษียณมาก็มาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้แม่มันก็เซ็งไปทั้งเดือนเนี่ยอยากให้คู่กรณี
อ๋อแก่แล้วนี่
นี
เขา
่
หว่า
หน่อยมีจิตสำนึกหน่อยหลังจากที่ชนเนี่ยไม่ควรจะหนีว่าอย่างนั้นไม่มีแม้แต่คำขอโทษไม่มีการลงมาดูเลย
ลุงคนนี้ใกล้แล้วเขาอายุ 62 ปี
ส่วนของลูกค้าที่เอาไปส่งในกล่องเนี่ยก็เสียหาย
เออเขาเปิดเกษียณแล้ว
มูลค่าพอสมควรกัน
เกษียณแล้วมาขับไรเดอร์
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็เสียหายเช่นเดียวกันเบื้องต้นนะครับไรเดอร์ก็ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักแล้วฮะ
ทอง
อืมรุ่น
เพื่อ
เอ้
ลุงคนหนึ่ง
ให้ตำรวจติดตามคู่กรณีมาจัดการตามกฎหมายหน่อยแล้วก็มารับผิดชอบ
ยรวย รวย
เรียกแมวผิดอีกแล้ว
เยียวยาค่าเสียหายด้วย
รวยเงินรวยทองนะ รวยมานี่มา รวย
รถคันนี้ค่ะคนขับขี่เป็นผู้ชายนะคะแซง
มานี่ก่อนมาตีมือกันก่อนมา
สวัสดีแอนนาเบ
ซ้ายไป นี่ปรากฏจังหวะออกซ้ายปั๊บเจอโค้ง
ล
แม่บอกกับพระเอกว่า
พอดี ไม่ได้แซงซ้ายก็ได้กระโดดแซงซ้ายแล้วก็เจอโค้ง
ถ้าวันนี้กล้วยลูกมันเล็กหนูเลยใส่ทั้งลูกนะ
ตัดสินใจไม่ทันแล้วค่ะในจังหวะนั้นนะคะเบียดเข้าไป
อ๋อไม่เป็นไรโยมเดี๋ยวช้อนตัดได้
ชนคอดูนะคะ ตรงเส้นนี้ขึ้นไปข้างบน มีกล้องท้ายรถมีกล้องหน้ารถ
เดี๋ยวจะว่าโอ้โหแม่ครัวทำ
จังหวะในกล้องท้ายรถค่ะเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชายไม่ใส่หมวกกันน็อกแซงซ้าย
ทำทางลูกเลย
อืม
แซงซ้ายเสร็จปั๊บตัดข้ามมาที่กล้องหน้ารถ
วันหลังก็ไม่ต้องบอกแล้วเขารู้แล้ว
ข้างหน้าเป็นโค้ง
ว่าเราทำนี่กันนะ
ไม่หรอกวันธรรมดามันละผ่าครึ่งไง
ขวา
ไอ้ที่วันหลังเขาทำเป็นลูกเนี่ยเขา
ก็ต้องบอกเขาให้รู้
ได้หมูแดงแน่ๆ
ไม่ต้องบอกเขาก็รู้แล้ววันเนี้ย
เจ็บค่ะเหตุการณ์นี้ล้มเลย
อ้าวเอาอะไรเนี่ยเธอก็ขึ้นมา
นี่ดีไม่มีรถมาทับซ้ำนะคะ
เดี๋ยวเขาจะนึกว่าแม่ครัวบ้านนี้
ส่วนเหตุการณ์นี้ครับมีรถจักรยานยนต์ขี่มาอยู่ดีๆนะฮะเหมือนกับว่าเนี่ย
ไอ้คนบ้านนี้ทำยก
พอจังหวะเขาขี่แซงขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เหมือนเหม่อๆยังไงไม่รู้นะสุดท้ายเนี่ยไปชนเข้ากับเสากั้นจราจร
แกงเลยมาทั้งขั้วเลย
จนรถเนี่ยก็ล้มลงไปเองนะครับ นี่นะครับมีภาพจากกล้องหน้ารถจับภาพในขณะเกิดเหตุนะฮะ
อืมเอ
จังหวะที่รถคัน
โอ้
า
นี้นะฮะ
โอ้นางก้านว่ะ
กำลังขี่อยู่
เจ็บเลยเนี่ย
แล้วก็ไปชนกับเสา
อืมไปชนเอง
อืม
นะฮะ เสากั้นจราจร
ดีรถไม่ชน
อืม
เนี่ย
ตายเองนะ
จน ล้มลงไปเนี่ยเสียหลักล้มลงไปนะครับ
ก็ยังดีที่ลุกมาได้นะ
แล้วตรงนี้ก็เห็นว่ามีเสาอยู่ในหลายเสานะ
เขามองไม่เห็นเสาเลย
อันตรายเหมือนกันนะแถวบ้านก็มันติดอย่างเงี้ย
เนี่ยเสาสีส้มนะครับ
เราไม่ได้ติดแถวบ้านเราติดแถวบนกลุ่ม
พอแซงรถคันที่ติดกล้องเนี่ยคือแซงไปทางซ้ายเนี่ยพอ
เอ็นชนพักกันเป็นอันต้องอัน
มันมาเสียหลักชนโอ้โหแล้วเนี่ย พอล้มเสร็จเนี่ยมากระแทกรถคันนี้ด้วยนะ
อืมนี่แหละ
คันที่ติดกล้องหน้ารถนี่นะ
อ่า
จังหวะนี้ดีไม่โดนเหยียบนะ
นึกว่าไม่มีกั้นไงคงไม่เห็นว่า
นี่นะ
ส่วนคดีนี้
คงไม่เห็น
แข็ง
วัยรุ่นเขาบอกว่าซิ่งหนีการจับกุมของตำรวจ
เราไปกินมันเลยถ้าแข็งปวดฟันปะ
อะไร
นะครับเข้าใจว่าน่าจะหลบหนีด้วยยาหรือเปล่าไม่ทราบนะครับซิ่งเนี่ยบอกว่าไม่คิดชีวิตเลยตำรวจก็ขับมอเตอร์ไซค์ได้ตาม2คันคันละ2นายเอาดูนะครว่าคนที่หนีเนี่ยไปเจอสภาพอะไรข้างหน้า
แคบหมู
นี่นะครับอย่างเร็วเลย
ผัดฟักดองผัดฟักทอง <laughs> ผักดอง
นี่ผู้ก่อเหตุไปเลยนะ มอเตอร์ไซค์ตำรวจคันแรกกับขับ แซงขึ้นไป
อืม
แล้วก็คันที่มีกล้องก็ขับตามไป จังหวะนี้นะครับผู้หลบหนีผู้ก่อเหตุเบรกไม่เบรกไม่อยู่ข้างทางเจอน้ำแฉลบ
แน่
ผมคว้าเลยนี่ฮะไปต่อไม่ได้ฮะเจอน้ำแฉลบลงมาพลิกเลยนะครับสุดท้ายก็ถูกตามจับได้นี่ครับ
อืม อืม
จุดนี้เจอบ่อย ชาวบ้านบอกบ่อย อุบัติเหตุบ่อย อย่างล่าสุดตรงหนุ่มไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเสียหลักหลุดโค้งถลายลงคูน้ำลงไป
อืม อืม
อมน้ำเยอะ
จุดนี้ยังดีนะคะไรเดอร์ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากแต่ชาวบ้านบอกว่า
เหมือนหน้ามันเนี่ย
เมื่อวานสิบกว่าแพ็คอะแม่แกะหมดเลยนะ
จุดนี้เจอบ่อย มาแบบนี้แล้วนี่ลงโค้งเสร็จสไลด์สไลด์เสร็จร่วงลงไปในคูน้ำ
ไม่เต็มกระปุกด้วย ที่ ของแม่นะที่ของแม่นะ
ถนนสายแหลมงอบทับแฉกหมู่ที่ 3ตำบลหมอทุเรียนอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
ที่ของอูเอามาให้ได้ใช้เลยแพ็คหนึ่ง
ก็ไปช่วยคนเจ็บนะคะ เป็นผู้ชายอายุ 26 ปีเป็นไรเดอร์บาดเจ็บไม่มากนะคะแต่ว่าก็
โอ้โหนักใจว่าไง
พี่หยก
ขา
ไอ้จุดนี้พี่ก็รายงานแล้ว
ไม่ได้อยู่บ้าน
แต่ก็มีชาวต่างชาติก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
นั่นไง
อยู่ตลาด
ฉลับลงแบบนี้เหมือนกัน
นี่ไง
เออเออเออ
แต่มันมีอะไรจุดเนี้ย
เอาไปจับไม่ได้กับต้มเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าจุดนี้บ่อยบ่อยอันตรายเป็นจุดอันตรายค่ะ
อ๋อ
เนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยไรเดอร์เขาบอกว่าเพิ่งส่งลูกค้าเสร็จกำลังจะกลับที่พักที่ตำบลอ่าวนางแล้วมาเสียหลักตรงนี้
อ่ะ จะมาค่ายมาจับต้มให้เราเลย
ค่ะ
มันลื่นหรือยังไง
มันลื่นหรือมันทรายโค้ง
เนี่ยโค้งแล้วจังหวะโค้งเนี่ย
ต้องเอามีดผ่า
ค่ะ
ไปแล้วชามมันต้องล้างด้วยเราล้างพร้อมกันทีเดียว
กว่าจะได้กินยากจะตายกระจับ
เออ ฟันไม่ดีด้วยแขนไม่ไหวต้องเอามีดฟัน
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ต้องโลไว
ใหญ่จะปิดหน้าได้แล้วอะ ความใหญ่ของใบ
รายใหญ่เมื่อกี้นากินไปแล้วที่ต้มที่ว่าสุกยาก นากินคนเดียวก็หมดแล้วด้วย
<laughs> อืมมะม่วงเปรี้ยว
มันก้อนขึ้นทุ่มกว่า
ครีมเทียมสมูทตี้ครีมมี่
เมื่อวานขึ้น 6:22
มันเข้มข้นถึงใจ รู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love อาปาเช่
แล้วธรรมดาเราขึ้นทุ่มกว่า 2 ทุ่มเมื่อวาน
ขณะนี้ 8:01 น. นะครับมาติดตามคลิปเป็นข่าวกันต่อนะครับ
6 โมง 22 นาทีขึ้นเลย
อันนี้เขาบอกว่าเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ หนุ่มคนหนึ่งพาลูกเมียซ้อน
เป็นเด็กดีไหมล่ะ
อืม
มอเตอร์ไซค์เนี่ยสองสี่นะไปหาญาติแล้วก็ถูกรถเก๋งชนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ไม่ไปไหนกินแล้วก็นอน
แต่ว่าประกันคู่กรณีเยียวยา 3,000 บาทก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องผู้สื่อข่าวนะครับ
แล้วเราก็อยู่บ้านทำอะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนะ
อย่างอยู่ในทุ่งนาเลยไปตกเบ็ด
ภาพกล้องหน้ารถเนี่ยก็ จับภาพนะครับเหตุการณ์ตอนขณะที่เกิดเหตุนะเขาบอกว่าเนี่ย
อยู่ชายถนนนู้น ตกปลาหม้อ
ตัวใหญ่ไหม
รถของเจ้าของกล้องเนี่ยกำลังขับแซงรถจักรยานยนต์ก่อนจะพุ่งประสานงากับรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาในเลนสวนอย่างจังจนกระเด็นอยู่กลางถนนได้รับบาดเจ็บ 4คน
ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก ขนาด เนี่ยต้องนิ้วเลย มาแต่มันก็ตัวอ้วนปอมๆตัน
โดยคลิปนี้ผู้เสียหายได้นำมาร้องขอความเป็นธรรมนะ
ๆนานๆน่าจะได้ตัวใหญ่มั้งแต่ก็น้อย
กับทาง มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับบอกว่านะ ประกันของคู่กรณีเยียวยาเพียง 3,000 บาทนะครับ
ก็คนมันชอบตกอ่ะ
นี่นะคือจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคุณผู้ชมนะคุณวุฒิชัยพรหมพาอายุ 32 ปีเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุเกิดวันที่ 11 มกราคม
ตกทุกวันเลยกันนะ
ประมาณ 7 โมงกว่าๆเนี่ยตัวเองเนี่ยขี่รถ
เราก็มาย่างกินมั่งแกงปลามั่งต้มยำมั่งร่นปลาร้าใส่ปลามั่ง
มอเตอร์ไซค์เนี่ยพาลูกเมียจะไปหาญาติระหว่างทางวิ่งอยู่บนสะพานอรุณอมรินทร์ข้ามแยกสิริราชได้มีรถเก๋งซึ่งก็มีนายพรหมพัฒน์อายุ 42 ปีเป็นคนขับได้ขับเปลี่ยนช่องทางกระทันหันแซงรถจักรยานยนต์มา
คนอร่อยนะอูเนาะ
แล้วมาเข้าเลนที่เขากำลังขี่อยู่
แบ่งไปให้กับมันนั้นนะ
แล้วก็มีการเนี่ยมาชนกับรถจักรยานยนต์ของเขาก็อย่างจังตัวเขาภรรยาแล้วก็ลูกอีก2คนนะคนหนึ่งอายุ2ขวบอีกคนหนึ่งอายุ6ขวบได้รับบาดเจ็บนะฮะต้องไปนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลหมดเงินรักษาไปแสนกว่าบาทหลังจากออกจากโรงพยาบาล ทางตำรวจได้นัดคู่กรณีมาเจรจาค่าเสียหายฝ่ายคู่กรณีมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะตำรวจได้ลงประจำวันและชี้ชัดว่ารถเก๋งเป็นฝ่ายผิด
จะพากันออกไปเยอะ
และได้ปรับในข้อหาประมาทส่วนคนขับรถเก๋งก็ได้ขอโทษและบอกให้เจรจาเรื่องค่าเสียหายกับทางบริษัทประกันเพราะของเขามีประกันชั้นหนึ่ง แต่ตัวแทนประกันเนี่ยบอกว่าจะมีการเยียวยาให้กับครอบครัวคนเจ็บเบื้องต้น 3,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท
อืม
นะ ผมเนี่ยไม่รู้เรื่องกฎหมายผมไม่กล้าเซ็นเอกสารใดๆที่ทางตำรวจกับประกันให้เซ็นนะผมก็เลยมาปรึกษาที่มูลนิธิของทนายรณรงค์เนี่ยนะเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือคุณ
ค่ะมันชา
เฮ้ยหมดแล้ว
วุฒิชัยครับเดี๋ยวลองฟัง
เฮ้ยอะไรกันวะ
โอ้โหกระโดดต้องอันนี้ไปหนูเลย
มัน
แล้วผมเคยเสีย
เล่นกันแล้วดิ
นี่กระโดดต้องตัวนี้ขึ้นไป
น้ำตา มอง
เออ
รู้เลย
ไม่เห็นลูกว่าเจ็บ
ไอ้นั่นสั้นคอมือน้ำ
ไอ้อูกล้วยบวชชี
แล้ววันที่ลูกผม
แม่ตักไว้กูก็ลงจะกินเอาสักสามลูก
ออกจากห้องผ่าตัดหลังแต่เขาไม่อยากให้พ่อไม่อยากให้แม่ไม่อยากให้น้องเจ็บ
กล้วยมันงอมไม่ได้หรอก มันไม่ค่อยอยากกินท้องมันปูด
เอาความเจ็บปวดทุกอย่างมาลงที่หนูได้ไหมให้หนูเจ็บคนเยวถ้าหนูเป็นไรขอให้หนูเป็นคนเดียว เด็ก6 ขวบเขาพูดอย่างนี้
กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวาน
เด็กนอนภาวะทุกวัน
ก็ให้ก็อ้วนเนี่ย
ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมา ตัวเล็ก นอนร้องไห้นอนภาวะทุกวัน
เอาหมดอย่าง นี่กล่องน้ำอะไรลูก
เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่หนูกินให้หมดไปเลย
ก็ที่ใส่ผักไง
กล่องใบผัก
เนี่ยหนูกินให้หมดไปเลยนิดหน่อย
นี่นะฮะก็ เรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจนะฮะสภ.
โอ้ไปแล้ว
บางกอกน้อยเนี่ยเป็นเจ้าของ
เห็นปะ
เดินไปเอา
พื้นที่นะครับ
ไม่เรื่องไม่เยอะเลยเห็นไหม
มาร้องกับ
คนแล้วเลย
เออ
นายอำเภอ
กล้วยบดชี
เออเดี๋ยวเอา
นนทบุรีก็เดี๋ยว
ในนั้นแหละเดี๋ยวแกป่า
เรื่องนี้
อ๋อไม่ต้องหรอกถ้าโกรธนั้นก็ไปพาลูกถึงที่พาก็ได้หน่อยนะ
ก็จะประสาน ตำรวจนะฮะตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
ส่วนที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีเขาบอกว่ามีรถเก๋งสีดำเนี่ยไปชนมอเตอร์ไซค์นะครับคนนั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นนักศึกษานะครับมีผู้บาดเจ็บถึง3คนเนี่ยนะ
นี่ยังไม่ได้เปิดนี่ไงไปกล้องแคบหมูเนี่ย
ที่สำคัญเนี่ยคนขับรถเก๋ง นะฮะชนแล้วหนี
ก็อย่าง บอกให้มันกินไหม
นี่นะฮะเขาบอกว่าอยากจะให้กลับมารับผิดชอบหน่อยเพราะว่าคนที่บาดเจ็บส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษา
เขาได้กินน้ำแดง เดินมาที่หนู ชื่อคนน้ำแดงอ่ะ
นะครับไม่มีเงินมีทองที่จะไปรักษาเยอะว่าอย่างนั้นเถอะ
กินอันนี้ก็กินน้ำแดงเยอะอุ้ยตายแล้ว
นี่นะครับเป็นภาพของกล้องวงจรปิดนะช่วงเกือบ 6 โมงเช้าวันที่
ถือมาเสียดายของ
นี่นะวางนี่นะ
18ที่ผ่านมานะครับกำลังจะสว่าง
มาวางเดี๋ยวเอานี้มานี่
เออไม่ว่างหรอกจ้ะพี่น้องจะเก็บของ
เลย จับภาพขณะที่มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปกลางถนน
จะกิน
เท่าที่อ่านก็คือสร้างโปร
แล้วก็ถูกรถเก๋งสีดำ
โอเค วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
อันไหน2026นี้
นั่นแหละ ก็หนูดูค้างไว้อยู่
ต่อไป
เอานี่มาเดี๋ยว
ดูดิ
แม่
คิ้วเหลือง
โอ้เลยว่ะ
ใช้ไปหนึ่งคันแล้วก็อีกคันเช่าแค่ก่อน
아까
นี่บ้านเราเหรอ
일단 시판 핫탁 할래요 나니 라카
ไม่ใช่เรียนไม่ได้
น้ำโชค เมื่อกี้เห็นน้ำโชคกับแพ็คคูนะคะกำลังยืนคุยกับนกตัวนี้นี่ นกอะไรอ่ะ
พูดไปเรื่อยว่าคุยกับนก
เรียนก่อน
นี่ยังอยู่มันมาบ้านเรายังมาเมืองไทยยัง
อ่ะแอนความเดียว เรื่องไม่ แต่แม่สร้างเล็กๆไว้นะ อย่าบอกว่าดิ น้ำโชค น้ำโชค
ผิดพลาดอะไรนะ
น้ำโชคจับนกไปนู่นเลย
เห็นไม่ทัน
นี่ซอเห็นแพ็คกูแล้วก็น้ำโชค อยู่กับนกตัวนี้ค่ะ ยืนคุยกันอยู่ ให้เธอจับนะนี่เธอจับนะคะ นกอะไรก็ไม่รู้ค่ะเมื่อกี้เห็นน้ำโชคกับแพ็คกูนะคะกำลังยืนคุยกับนกตัวนี้อยู่เขาก็เลย
ดูหน้ามันนึกว่าเป็นนกเยี่ยว
ลูกก็แมว
รีบเอากล้องมาถ่าย
นกเยี่ยวอ่ะไม่ใช่เขาแมวเขาแมวหน้ามันจะบาน
เขาไม่เคยเห็นนกมัน คุยกับแมวแล้วแบบไม่บินด้วยค่ะ
ก็นั่นดิ
น้ำโชค
นี่ที่เมืองไทยใช่ไหม
ไปกินขนมข้าวเจ้ามกจ้าข้าวเจ้ามกจ้าข้าวเจ้ามกจ้าไปลองมอง
ๆประเทศไทยมันจะใส่เสื้อกันหนาวขนาดนี้เหรอ
บ้านมัน ไม่ใช่บ้านมันนี่บ้านมัน
ไม่ใช่
ที่ก็ยัง ตอนนี้ยังไม่กลับนะ
แบบ เทียบกัน ให้อยู่บ้านที่ไหนดีคะ
ก็เห็นกลับว่ากลับเมืองไทยนี่ยังไม่กลับ
เบิงโลดบางน้ำโชคเขายังบ่กินนกจากเถื่อค่ะคาบอยู่ในปากเป็นครึ่งชั่วโมงเรียกแล่นอ้อมเฮือนอยู่น้ำโชคนั้นไปเอาน้องลงมาจากที่ไหนไม่รู้ค่ะ ตรงเนี้ยขาเจ็บเขาก็เลยเดินไม่ได้ แต่ให้จับนะคะ ไม่บินไม่ขยับตัวให้จับ เดี๋ยวพี่ชินจะปฐมพยาบาลค่ะ ให้ขาหายปวดก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยให้บิน ตอนนี้น้ำโชคกำลังไปกินนกอยู่นะคะ
แล้วแม่ผัวแม่ผัวแม่ผัวพ่อผัวไม่ได้กลับไทยนี่ ไม่ได้มาด้วยนี่
โซถามพี่ชินว่าเราเลี้ยงไว้ได้ไหมนกอันเนี้ยมันน่ารักมากเลยทุกคน พี่ชินบอกว่าเลี้ยงไม่ได้ค่ะ
อืม มันจะเลี้ยงได้เหรอ
เราเลี้ยงไม่ได้ มันเป็นนกผิดกฎหมายเหมือนเป็นสัตว์ที่เหมือนเป็นสัตว์คุ้มครองหรือเปล่าทุกคน แล้วแกก็เลยโทรตามเจ้าหน้าที่ให้มาเอานกค่ะ แล้วพี่ชินก็แปลเป็นภาษาไทยให้ซอฟังซอถึงรู้ว่าทุกคนมันคือนกอินทรี ซอไม่รู้
นกอินทรี
มันเหลียวบนหนาซอบอกหลายเทือนกตัวนี้น่ะซอแบบย่านเลยค่ะตอนแรกซอไม่รู้ว่ามันเป็นนกอินทรีค่ะ
นกอินทรี
พอรู้แล้วนะ กลัวมาก กลัวว่ามันจะเจ็บคอค่ะ
ยายตามไปแล้วนะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่มาถึงนะก็มาจับตัวแล้วเขาก็บินเข้าพอดี
เอ็มเอ็มเอ็มหมดอย่างไม่กินน้ำไม่กินหรอ
สรุปว่าไม่ได้จับค่ะทุกคนก็ปล่อย
น้ำอะไร